มีหัวมันออกตรงเนี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แย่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 ตรงนู้นนี่แย่แย่แย่ตรงนั้นแย่แย่ตรงซอกเลย
เอาเลยแย่
เอาไม้แย่เลย
ไม้แย่ ลบไม้แย่ดิ
ไม่ขึ้นนี่หัวนี่
ไหน
นี่เนี่ยหัวอยู่นี่
ไหน
เนี่ยหัวภาพหัวนั่น หัวภาพ
โอ้โห
นี่ดังแน่
อยู่ไหนแล้ว
เนี่ย
ล้างรถแข่งงู
เนี่ย
มีถุงมือถุงมือ
1154ดูทะเบียนรถให้เขาด้วยตรงด้วย
มาตัวดึงไม่ได้เนี่ยเอาไอ้นี่
เอ้ย
ถุงอ่ะ
เข้ามาอีกดิเข้ามาอีกดิหนูเข้ามาอีกดิ
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยมันไม่กัดหรอกไงมาเนี่ยมา
มันมาจากไหน
มันอยู่ในรถ
ไปเลย
มันมาจากใต้อะ
ใส่ถุงเรียบร้อย
ฟาดพื้น
เอ้ยเอาถุงคืนเอาถุงมือใช่ไหม
ฟาดดิ
ก็ต้องมือคืน
พี่ปะเอาไป
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมึงมาถุงวันนี้
ปากถุงไว้ด้วย ปากถุงไว้ด้วย
ดูนะ1154
นะ
อ่า
ไม่กล้าล้างมีคนล้าง
เออ
มันก็ตัวใหญ่
เอาแล้วตอนฉีดไม่เห็น
ไม่เห็น
เออ
เปิดฝากระโปรงเนี่ย เปิดฝากระโปรงแล้วมองให้นะเขาเปิดให้ ก็ฉีดก้มดูอ้าว งูเนี่ย
เหรอโอ้
ให้เรียกมูลนิธิว่าเราไม่กล้าจับ
เออ
ไปชุมพรมา
อ้าว
ไปชุมพรพามาถึงบ้านเที่ยงคืนแล้ว
เหรอ
จ้ะ
ไปวิ่งอะไร
ไปวิ่งผลไม้
กลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนแล้วก็
จ้ะจอดทิ้งเอาไว้นั่นแหละ
เออ
แล้วเช้ามันก็เอามา
เช้าก็มาจอดที่นี่
มาจอดที่ตลาดแล้วก็เอามานี่ อ๋อมีปลาทุเรียนนะ
ป่าทุเรียนโอ้
บ้านเขานะเป็นปลาใช่ไหม
เออ
โอ้ใช่มันเครื่องเขาอาจจะไม่เห็นนะ
อืม
มันในบ้านเขาอยู่ในป่าทุเรียนมีของ
เออ